ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดพิจิตร
สมาพรเสือเล็กนะคะ รักษาการผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดพิจิตรค่ะ สถานที่นี้นะคะก็จะเป็นสำนักงานด้วยแล้วก็จะเป็นอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาประจำจังหวัดพิจิตรด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆเราวัตถุประสงค์เราก็คือ ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาประจำจังหวัดพิจิตรเนี่ยเราจะให้บริการกับนักกีฬาค่ะหรือสร้างสมรรถภาพร่างกายของนักกีฬาแล้วก็บริการประชาชนทั่วไปด้วยค่ะ เพื่อให้มาสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายค่ะ
วันนี้เรามีอะไรแปลกใหม่มานำเสนอครับ
ก็ ก็คือวันนี้นะคะเป็น วันที่เริ่มเปิดอาคารศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาประจำจังหวัดค่ะ เราก็จะให้บริการประชาชนทั่วไปและนักกีฬาให้มาใช้ฟรีค่ะหนึ่งเดือนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็จะคิดค่าบริการ สำหรับประชาชนทั่วไปแล้วก็นักกีฬาแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ ให้ได้มาออกกำลังกายกันนะคะ
เราเปิดให้บริการกี่โมงถึงกี่โมงครับ
ช่วงเวลานะคะก็จะเป็นบ่ายสามโมงเย็นถึงสองทุ่มค่ะ เราก็จะมีเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะคะ เป็นผู้ดูแลอุปกรณ์แล้วก็คอยแนะนำการใช้อุปกรณ์ วิทยาศาสตร์การกีฬาทั้งหมดค่ะ
นี่นะครับเครื่องออกกำลังกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดพิจิตรนะครับไม้เอี่ยมแกะกล่องครับ เครื่องออกกำลังกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬานะครับ ของจังหวัดพิจิตรนะครับได้รับงบประมาณจากซื้อมาใหม่เอี่ยมนะครับเชิญชวนให้มาเล่นฟรี เฉพาะเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ เปิดให้เล่นฟรีเพื่อทดสอบ อุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องจักรยานนะครับ เครื่องออกกำลังกายที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การกีฬาจังหวัดพิจิตรนะครับ กำลังเปิดให้บริการใช้ฟรีเฉพาะช่วงเดือนธันวาคมนี้เท่านั้น